สวัสดีครับ วันนี้ร้านราชาธนบัตรนะครับ ก็จะมาแนะนำเครื่องเงิน เครื่องกระเบื้องนะครับ โถปิกนะครับ ยอดทองคำแล้วก็ถมทองนะครับ ตอนนี้จะเริ่มจากเครื่องเงินก่อนเลย อันนี้เป็นเครื่องเงินโบราณนะครับ หากใครมีพวกนี้นะครับ อย่าเอาไปหลอมนะ เพราะว่าราคามันจะต่ำกว่าราคาเนื้อเงินกับที่เรารับซื้อเนี่ยเยอะเลย ถ้าอย่างเงี้ยมูลค่าของเนื้อเงินอาจจะกำละ 20 บาท 25 บาทตามเปอร์เซ็นต์นะ แต่ทางเราอาจจะซื้อ 40-50 เลย ต้องดูงานด้วยนะครับ ว่าเป็นงานขายต่อได้ไหมหรือเป็นงานโบราณไหมนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพวกถมทอง ถมทองเนี่ยทำมาจากเนื้อเงินนะครับ แต่เขาทาด้วยเนื้อทองคำมันเลยทำให้มีมูลค่าสูง ตลาดเล่นหากันอยู่ระหว่างกรัมละ 50 ถึง 200 ต่อกรัมเลยนะครับ อยู่ที่ว่างานดีหรืองานไม่ดีเก่ามากน้อยแค่ไหน หรือว่ามีตราสัญลักษณ์ของเจ้าองค์ไหนอย่างเงี้ยจะเพิ่มมูลค่าไปอีกเยอะนะครับอย่างเงี้ยจะเป็นถมทองงานใหม่ งานใหม่ก็จะไม่แพง อันนี้เครื่องกระเบื้องเก่า อายุก็ต้องมี 150 ถึง 300 ปีเนาะเขาเรียกว่าโถปิกทองคำนะ ยอดทองจะสตาร์ทขั้นต่ำ 20,000 ถ้าเกิดว่าอันไหนที่มีราคามากๆหายากๆอาจจะ 50,000 ถึงแสนได้ ต้องดูรุ่นแล้วก็ต้องดูลายด้วยนะครับ วันนี้ก็เอามาให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าทางร้านรับอะไรบ้างนะครับ ส่วนท่านที่สงสัยสามารถนำของเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านราชาธนบัตรมี 2 สาขานะครับ มีสาขาบางใหญ่แล้วก็สาขาจตุจักรตึกแดงนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการส่งรูปมาประเมินราคาก็ทางไลน์ของทางร้านได้เลยนะครับ ฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ